ลูกค้าจากอำเภอธาตุพนมนะคะนำโรตารี่เก่ามา return โรตารี่ CMT นะคะ 59,000 บาทนะคะสำหรับโรตารี่เมตร6ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วันนี้ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอ ใดก็พอ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เดินทางมารับ ZT155 พัทนะคะ ตัวนี้ก็มีประกันให้ 3 ปีนะคะ จากบริษัทคูโบต้านะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้ อุปกรณ์นะคะสำหรับ ไว้ทำนานะคะ จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์ หรือจะเป็นอุปกรณ์รถเดินตามนะคะร้านเราจัดจำหน่ายได้ครบวงจรเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ขอบคุณ FC ทาง YouTube นะคะ ไม่ค่อยได้ ทำการถ่ายลงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ZT15 พัทนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดจากคูโบต้า ลองเครื่องนะคะทดสอบระบบ ราคาตัวนี้อยู่ ราคาอยู่ที่ 52,500 นะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ZT155 พัท ประกันให้ 3 ปีค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดินทางมารับตั้งแต่เช้าเลย ลูกค้าสนใจ 0979712677 ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ